สวัสดีพี่น้อง อิสานบ้านยายจีน มื้อนี้สิแจ่วเห็ดไคเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เบิ่งดูพุ้นน่ะ อิสานบ้านยายจีนได้กินเห็ดไคก่อนบ้านก่อนเมืองเพิ่นอีหลีเด้อ ไทบ้านไปหาเก็บมา ยายจีนไปพ้อ ยายจีนก็เลยซื้อเพิ่นพุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บคือหยังนี่พี่น้องพุ้นน่ะ เห็ดตะใคออกแล้ว มีแต่จุ่มใหญ่ๆ เบิ่งแน่ งามกะงาม
ตำบักหอยนาพร้อม
หน้าแลเอ็นๆ อยู่พุ้นน่ะ จุ่มงามงามพุ้นน่ะ ขาวอัวสวยอยู่ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ พี่น้องมากินนำกันเด้อพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้น แลเอ็นเอ็นอยู่ปานนี่เอาโลด อ่อนซ้อน พุ้นน่ะ เอ้ย คือได้กินแต่หัวปีแท้เนาะ อิสานบ้านยายจีนนี่
สิตำบักหอยนาพร้อมสิ
สิต้มบักหอยนาพร้อมว่าซั่น
กับตำบักหุ่ง
กับตำบักหุ่งมื้อแลง มากินนำกันเด้อ บักหอยนา
ตาพ่องไปเอามาแต่ไสบุค่ะ พี่น้อง เบิ่งแน่
เอามาแต่สาอยู่นานั่นล่ะ บักหอยนานี่ แต่ว่าเห็ดตะใคนี่ซื้อเพิ่น พุ้นน่ะ งามคักพี่น้อง เห็ดตะใคข่อย เอ้ย ตาแซ่บหาย มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อแลงซุปเห็ดไค ขั่วกุดจี่มื้อเช้านี่พี่น้อง สิขั่วกุดจี่อีก พุ้นมีแต่แนวแซ่บๆ เด้อ กุดจี่มื้อเช้านี่
เสื่องตัวนี้งามบ่ล่ะ
เออ เป็นตาแซ่บขนาด มีแต่ตัวใหญ่ๆ มื้อคืนกินเพิ่นเอามาส่งแซ่บ ก็เลยไปขั่วเองเลย ฝีมือเจ้าของมื้อนี้ นี่ล่ะได้พี่น้องเอ้ย กินนำกัน ขั่วกุดจี่อีก กับซุปเห็ดไคอีก นี่ล่ะ จี่เห็ดไคพี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆ อยู่พุ้นน่ะ มีแต่ดอกงามๆ ใหญ่ๆ จุ่มหมู่ลู่มีลี่อยู่ เห็ดจั่งใดมาออกแต่หัวปีแท้ ฝนดีเห็ดก็ออกไว ปีนี้ก็เลยได้กินเห็ดเผิ้ง เห็ดไค เห็ดปวกก็ได้กินนะมื้อคืนนี่ มื้อนี้กินซุปเห็ดไค มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ จี่เห็ดตะไคอยู่นี่ หอมห่วยๆ อยู่
บักหอยนา
บักหอยนา ตำบักหอยนา ตำเทิงหน่วย เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้องพุ้นน่ะ
มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ
ตำบักหอยนา หัวอ่อน หยำกรุบกรุบ เป็นตาแซ่บขนาด ซุปเห็ดตะใคพี่น้อง พุ้นน่ะ เหยียบเต็มครก ได้บักหลาย มันดอกใหญ่ดอกงาม พุ้นน่ะ หอยปัง
หอยนา
หอยนาติ <laughs> หอยนาตัวน้อยตัวใหญ่ แต่หัวอ้วนๆ เป็นตาแซ่บ สิตำส้มพร้อมพุ้นน่ะ พองนึ่งไก่หลายอย่าง พุ้นน่ะ นึ่งไก่ก็เลย กินข้าวแลงซุปเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ติดตาม โอ้ พุ้นน่ะ หน่อไม้ หน่อไม้ต้ม หน่อไม้บงหวาน ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปอิสานบ้านยายจีนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ พุ้นน่ะ ซุปเห็ดไค
มาเด้อค่ะ มากินซุปเห็ดไคนำกัน มาเด้อ มาเด้อ
ขอบคุณค่ะ